สวัสดีครับมื้อนี้ยามแลงครับผม บรรยากาศยามมื้อแลงหลังฝนตกครับผม ก็มื้อนี้มี CBR 300R นะครับ เป็นรถตำรวจแท้นะครับ รถคันนี้เป็นรถประมูลมานะครับ เป็นคันที่ผมคัดมา หนึ่งในงานประมูลที่สมบูรณ์ที่สุดนะครับ รถติดง่ายครับผม กุญแจ หนึ่งดอกครับ ระบบไฟติดครบนะครับ สภาพสมบูรณ์ครับ 95% ครับ เครื่องเงียบกิ๊บ ดูปลายท่อก็รู้ครับ รถคันนี้ ใช้งานน้อยครับ ดูปลายท่อครับ ใสกิ๊บ ดูเลขไมล์นะครับ เลขไมล์แค่ 7,000 กิโล เลขไมล์ 7,000 กิโลนะครับ คันนี้สวยๆเลย น้องๆป้ายแดงครับผม รถอยู่สุรินทร์นะครับ คันนี้มีใบประมูลให้นะครับ แล้วก็ อะไรเนี่ย คู่มือรถนี่แหละ อยู่ใต้เบาะ ไม่ใช่คู่มือหรอก เป็นเล่มรถอะไรนี่แหละ นี่ครับ สภาพไม่มีเยิ้มนะครับ พวกเบรกพวกจานไม่มีเยิ้มครับ บางคันนี่ เขอะเลยครับ คันนี้แบบเครื่องใสๆเลยนะครับ ใสๆเลยนะครับ ไม่มีแกะไม่มีขยับหรอกครับ รถสภาพนี้ รถอยู่สุรินทร์นะครับผม ราคาอยู่ที่ 29,900 นะครับ เบอร์โทรนะครับ 0800012397 ครับ รถสภาพดีมากๆเลยนะครับผม รถ 7,000 โลครับ ดูสิครับ สภาพกริบกริบ กริบกริบทุกจุด ใต้ซุ้มล้ออะไร เกียร์ดูดิ เกียร์เดิมๆ ไอ้ยางเนี่ยยังไม่หลุดเลยเนี่ย ยางเนี่ย เครื่องแห้งๆครับผม 7,000 โลนะครับ นี่ครับ สวยๆครับคันนี้ สภาพดีมากครับ แบตเตอรี่ใหม่นะครับ สนใจนะครับ ซื้อขายแลกเทิร์นทุกรุ่นนะครับผม คุณไปไหนมา เป่าไหมนี่
ตัวใจเบิดพวกมากอู้เรือเบอร์อยู่ขนาด
เป่าไหม เป่าก่อนไหมครับ เป่าก่อนไหมครับคนนี้ <laughs> ทองหล่อหนึ่งนะครับ หมายเลขหนึ่งนะครับ
ให้ขายนี่
ครับ ประมูลมา
ไปโอ้โหมา
งาน โอเคนะครับ
เมื่อกี้
เครื่องดี
ยากี่ไปผ่านในบ้านมาไง
<laughs> โอเคนะครับ จัดส่งทั่วไทยนะครับผม ขนส่งเอกชนนะครับ ก็ รถอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ ราคา 29,900 บาทนะครับ จัดส่งทั่วไทยนะครับ ขนส่งเอกชน แล้วก็ รับเทิร์นทุกรุ่นนะครับ อันนี้มี ใบ อะไรอะ ใบประมูลครับ ใบประมูลแล้วก็มีวิ่งน้อยครับ ดูปลายท่อก็รู้ครับ รถวิ่งน้อยครับ ปลายท่อยังไม่มีเขม่าเลย เพิ่ง 7,000 โลเนาะ สภาพแบบกริบๆนะครับ โอเค ใครสนใจนะครับผม เบอร์โทรติดต่อนะครับ 0800012397 ครับพี่น้อง ไปแล้วครับคลิปนี้